สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันพุธค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้านะคะสิบห้าพฤษภาคมนี้การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะดวงของท่านเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จะเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์มีไพ่อยู่สี่กองกองที่หนึ่งเป็นไพ่ยิปซีใช้พยากรณ์ทั่วๆไปกองที่สองเป็นไพ่สามก๊กใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำกองที่สามไพ่ออราเคิลเป็นไพ่แนะนำแล้วก็กองที่สี่ไพ่ยิปซีเป็นเลขนำโชคค่ะ อาจารย์จะไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะดูการงานก่อนค่ะ พลังงานใบแรกขึ้นหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะใบแรกใบที่สองเป็นราชินีเหรียญ Queen of Pentacles แล้วก็เป็นเก้าเหรียญ Wheel of Fortune ท่านที่เกิดวันพุธคะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภทางด้านการทำงานค่ะหนึ่งถ้วยค่ะความสำเร็จความสมหวังสิ่งที่ตั้งอกตั้งใจท่านหวังอะไรลงทุนอะไรท่านจะได้สิ่งนั้นนะคะ หนึ่งถ้วยนี้นะคะท่านไหนที่รู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะงานไม่ว่าจะงานประจำงานออฟฟิศงานรับราชการธุรกิจส่วนตัวที่รู้สึกเอื่อยๆเฉยๆตอนนี้เปลี่ยนแล้วค่ะรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นขึ้นมานะคะถ้าเป็นค้าขายเมื่อก่อนอาจจะเงียบขายไม่ได้ขายไม่คล่องนะคะตอนนี้เริ่มนะคะเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีคนเข้ามาทักมีคนเข้ามาซื้อนะคะเหมือนกับว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านทางด้านการงานนะคะนอกจากนี้อาจจะมีได้โชคได้ลาภมีคนไปฝากให้ทำงานนะคะ งานบางอย่างนะคะก็คงต้องอาศัยเส้นอาศัยสายอาศัยคนที่รู้จักกันเรามีความเก่งมีความสามารถก็จริงนะคะแต่หากว่านะคะ ไม่มีคนรู้จักเลยตำแหน่งนั้นเขาเขาไม่รับอย่างนี้นะคะแต่ด้วยว่าเออมีคนมาฝากมีคนที่เห็นความสามารถของเราเอาเราไปฝากนั่นแหละเราจะได้งานตรงนั้นด้วยนะคะเป็นข่าวดีนะคะเป็นสิ่งที่ท่านจะได้รับสิ่งดีๆเกี่ยวกับการงานบางท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะใบต่อมาเป็นราชินีเหรียญราชินีเหรียญงานมั่นคงนะคะทุกอย่างดีพร้อมเลยนะคะถ้าสี่ใบเนี่ยราชินีเหรียญแล้วตามด้วยเก้าเหรียญตามด้วย Wheel of Fortune นะคะเป็นช่วงดีๆสำหรับการทำงานเป็นช่วงดีๆสำหรับการติดต่อประสานงานนะคะท่านอยากทำอะไรในช่วงนี้นะคะให้รีบตัดสินใจทำเพราะบางครั้งนะคะถ้วยนะคะถ้วยที่มันลอยมาจากท้องฟ้า ที่ยื่นมาจากก้อนเมฆนี้อาจจะอยู่กับเราไม่นานนะคะถ้าเราอยากทำอะไรก็รีบๆทำแต่ว่ามีสิ่งเตือนนะคะ Wheel of Fortune อย่าขยายมากเกินไปเพราะ Wheel of Fortune นี้จะเป็นเหมือนกงล้อชีวิตหรือลูกโป่งที่ขยายมากเกินไปก็จะแตกนะคะก็คือให้ค่อยๆขยับค่อยๆเป็นค่อยๆไปความเจริญนะคะอาจจะเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆธุรกิจเล็กๆน้อยๆทำงานตำแหน่งเล็กๆน้อยๆไปก่อนแล้วเราจะเจริญก้าวหน้าแล้วเราจะประสบผลสำเร็จนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะโดยรวมแล้วนะคะถ้าเกี่ยวกับหน้าที่การงานไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคนะคะไม่มีสิ่งที่จะมาทำให้งานของท่านล้มเหลวไม่มีสิ่งที่จะก่อกวนใจไม่มีอะไรที่ทำให้ท่านต้องเครียดนะคะถือว่าเป็นช่วงดีๆในเรื่องการทำงานค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูการเงิน ใบแรกนะคะขึ้น Knight of Cups แล้วก็เป็น Knight of Swords เจ็ดเหรียญนะคะ Seven of Pentacles แล้วก็ The Fool ทางด้านการเงินนะคะท่านที่เกิดวันพุธเงินกับงานนี้ไม่ค่อยจะสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะคะการงานดีการงานมั่นคงนะคะได้โชคได้ลาภทางด้านการงานแต่การเงินติดติดขัดขัดนะคะอัศวินถ้วยอัศวินถ้วยก็คือ ยังมีหนี้สินหรือว่ายังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะมันยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ ต่อไปเป็นอัศวินดาบอัศวินดาบนี้เป็นลักษณะของการใช้จ่ายเงินแบบไม่คิดนะคะเงินเข้ามือเมื่อไหร่ก็ออกนะคะไม่ค่อยคิดเท่าไหร่นะคะเป็นคนที่ใช้เงินตามอารมณ์ใช้เงินตามที่ตัวเองต้องการใบต่อมาเป็นเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญนี้เป็นลักษณะของการรอคอยบางท่านนะคะยังรอคอยสิ่งที่เราลงทุนไปรอคอยคนที่กู้ยืมไปนะคะยืมไปแล้วไม่คืนสักทีนี่ก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะคอตกเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งในชีวิตเรานะคะเราก็จำเป็นต้องใช้เงินหรือไม่เราก็ทุกคนแหละเมื่อเงินออกมือก็อยากได้เงินกลับคืนมา The Fool นะคะ The Fool นี่เป็นไพ่เตือนทางด้านการใช้เงินอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าใช้จ่ายแบบอ่า แบบสะดวกสบายเกินไปนะคะ ก็คือไม่ค่อยคิดนะคะ The Fool นี้ใช้เพื่อความสนุกสนานร่าเริงใช้กับสิ่งฟุ่มเฟือยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ก็จะเตือนนะคะ หนึ่ง ให้ระมัดระวังทางด้านการใช้เงินนะคะ สอง ช่วงนี้การเงินจะติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินถ้วยนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าเรานะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนอย่างเช่นประหยัดนะคะ ถ้าเป็น The Fool นี่อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะคะ ทางออนไลน์นี่ผ่านหน้าไม่ได้ สั่งทันที ซื้อทันทีเนี่ยนะคะ เปิดอะไรขึ้นมาก็น่าซื้อ เปิดอะไรก็น่าสนใจหมดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ก็ให้เพลาๆลงนะคะ ส่วนการ กู้ยืมนะคะ ช่วงนี้ถ้าไปกู้หนี้ยืมสินก็ยังไม่ได้ หรือรอให้คนเอาเงินมาใช้หนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ยังเป็นลักษณะของการรอคอยนะคะ อาจารย์จับเพิ่มนะว่าจะดีขึ้นไหม ขึ้นแฮงแมนค่ะ ชาววันพุธถ้าเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายทุกอย่างรัดเข็มขัดได้เป็นรัดนะคะ งานเราดีงานเรามั่นคงก็จริงนะคะ แต่ว่าการเงินมีรายจ่ายเยอะ อาจจะเป็นหนี้ผูกพันนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะเนี่ยผูกมัดผูกพันไว้เป็นหนี้ระยะยาว อย่างเช่นหนี้บ้านหนี้รถหนี้ที่ดินอย่างนี้นะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เงินอาจจะไม่คล่องเท่าที่ควร เพราะว่ารายจ่ายเยอะค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆสูงขึ้น เงินเงินเรางานเราดีแต่เงินน่ะยังเท่าเดิมนะคะ ไม่ได้ขึ้นตามงานแบบนี้นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เงินเพิ่มก็จริง แต่เงินที่เพิ่มมามันไม่เท่ากับรายจ่ายที่เราใช้จ่ายออกไป เพราะฉะนั้นชาววันพุธสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่าใช้เงินมือเติบ อย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายให้ประหยัดนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ ว่าช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกค่ะขึ้น Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ Two of Pentacles สองเหรียญ แล้วก็ The World สองถ้วยค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงนี้นะ มีคนเข้ามาค่ะ เด็กถือไม้เท้า มีคนเดินเข้ามา แต่ลังเลใจนะคะ สองเหรียญเป็นความลังเลใจไม่มั่นใจว่าเขาเข้ามาดี เขาเข้ามาเป็นเพื่อน หรือเขาเข้ามาจะมาจีบเรานะคะ ไม่ค่อยมั่นใจ ใบต่อไปเป็น The World นะคะ บางท่านอาจจะคบอยู่กับต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน อาจจะทักแชททักคุยกันนะคะ มีคนต่างชาติเข้ามาพูดมาคุยด้วย สุดท้ายเป็นสองถ้วย สองถ้วยความรักของท่านจะสามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้นะคะ สำหรับคนโสด เป็นข่าวดีทางด้านความรักค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจน พลังงานใบแรกค่ะแปดดาบ แล้วก็ห้าถ้วย Strength The Hermit คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนใบแรกแปดดาบมืดแปดด้านค่ะปัญหารุมเร้าคิดไม่ออกว่าจะแก้ปัญหาแบบไหนอย่างไรนะคะมีปัญหามีเรื่องให้ทะเลาะกันใบต่อมาเป็นห้าถ้วยห้าถ้วยคือความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะคะ Strength ใบต่อมา Strength คือความเข้มแข็งนะคะท่านสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวท่านเองท่านจะเห็นว่านะคะถ้าหากว่าความรักครั้งนี้มันไปกันไม่ได้มันต้องเลิกกันต้องจบต้องสิ้นท่านคิดเสมอว่านะคะท่านก็คนนึงแหละเอาตัวเองรอดได้พึ่งพาตัวเองได้ก็จะกลับเข้มแข็งใบสุดท้ายเป็น The Hermit นะคะ The Hermit ก็คือให้พลังใจกับตัวเองนะคะอาจจะเข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำจิตใจให้สงบได้นะคะท่านที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนดูจากหน้าไพ่นะคะมีโอกาสที่จะเลิกรากันไปมีโอกาสที่จะหันหลังให้กันแต่ความเศร้าโศกเสียใจนั้นนะคะเป็นเหมือนพลังผลักดันให้ท่านแกร่งขึ้นให้ท่านเก่งขึ้นนะคะชีวิตท่านอาจจะพลิกหน้ามือไปหลังมือไปเลยก็ได้จากความอกหักเสียใจครั้งนี้นะคะจากที่ท่านไม่เคยทำอะไรเลยท่านอาจจะเป็นคนที่กล้าทำทุกอย่างจากคนที่ไม่กล้าออกไปต่อสู้เผชิญกับโลกภายนอกท่านก็จะกล้าเผชิญกับโลกภายนอกและมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นและมีความนิ่งความสงบมากขึ้นถือว่านะคะถ้าการอกหักเสียใจครั้งนี้เป็นเหมือนประสบการณ์ชีวิตที่ทำให้ชีวิตของท่านพลิกผันแต่พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะมีความเก่งมีความแกร่งมีความนิ่งมีความสงบมีพร้อมทุกอย่างพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปค่ะ อ่าต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ใบแรกขึ้น เจ็ดถ้วย สิบไม้เท้า สามไม้เท้าแล้วก็ ราชินีพระจันทร์ค่ะคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนเจ็ดถ้วยขึ้นมาบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะไม่ท่านก็คนรักของท่านแหละมีคนมาชอบเยอะเป็นช่วงกำลังเนื้อหอมนะคะ มีหลายๆคนมาให้ท่านเลือกหรือนะคะคนรักของท่านอาจจะไปชอบหลายๆคนด้วยก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่เจ้าชู้เป็นไพ่ของคนที่กำลังมีเสน่ห์ค่ะใบต่อมาเป็นสิบไม้เท้าสิบไม้เท้าความรักความผูกพันที่ท่านเคยมีให้กันเริ่มสั่นคลอนเมื่อมีเจ็ดถ้วยเข้ามาขยายและมีสามไม้เท้าการหันหลังให้กันนะคะแล้วใบสุดท้ายที่อาจารย์จับมาก็คือราชินีพระจันทร์ราชินีพระจันทร์เป็นความรักที่ไม่ยอมเปิดเผยเป็นความรักปิดปิดบังบังเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะบางท่านอาจจะอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะไม่สามารถตัดสินใจกับชีวิตตัวเองได้ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังจะเอาแบบไหนอย่างไร ด้วยว่ายังเป็นลักษณะของรักนะคะรักแล้วก็อารมณ์ยังอ่อนไหวอยู่ยังไม่มีความมั่นคงทั้งๆที่ความจริงแล้วมีคนมาชอบเยอะนะคะเจ็ดถ้วยเนี่ยถ้าหากว่าท่านอยู่ในสภาพที่บอกว่าอ่าเป็นตัวสำรองเขาไม่เปิดเผยแต่ว่าท่านก็ไม่สามารถจะเลือกได้เพราะว่ายัง ยังเป็นความรักความผูกพันที่มีให้กันแม้ว่าในช่วงนี้จะเกิดการสั่นคลอนเพราะว่ามันมีเจ็ดถ้วยเข้ามาอาจารย์จะเพิ่มก่อนนะ จะเพิ่มได้ราชาถ้วยราชาถ้วยนี้นะคะเป็นความรักก็จริงแต่ว่าการดูแลการเอาใจใส่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หกถ้วยค่ะต่อมาเป็นหกถ้วยนะคะหกถ้วยบ่งบอกว่าทุกคนแหละต้องการความรักความเอาอกเอาใจนะคะอาจจะเป็นทักทายบ้างแสดงความรักความห่วงใยกันบ้างเป็นเหมือนเด็กๆนะคะทุกคน แม้ว่าจะอายุมากหรือว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรในความรักก็ยังต้องการความหวานยังต้องการการเอาอกเอาใจนะคะท่านที่เกิดวันพุธนะคะมีท่านที่มีคู่สถานภาพชัดเจนช่วงนี้ท่านและคนรักของท่าน มีคนมาชอบเยอะนะคะแต่ว่านะคะความรักความผูกพันที่มีให้กันอาจจะหันหลังให้กันเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกหรือไม่ก็อยู่ในสภาวะที่เป็นปิดปิดบังๆไม่สามารถเปิดเผยได้ท่านต้องการการเอาอกเอาใจหรือตัวเขาต้องการการเอาอกเอาใจแต่มันติดตรงที่ว่าเป็นราชาถ้วยทำอะไรไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่ว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับสุขภาพสุขภาพขึ้น The Star นะคะ The Star นี่สุขภาพแข็งแรงดีถ้าจะมีก็ปวดเข่าปวดขาธรรมดานะคะปวดเข่าปวดขาปวดหลังนะคะและภาพนี้เกี่ยวกับน้ำอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้ค่ะ ต่อไปดูโชคดูลาภ ขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะ เหรียญก็เป็นโชคเป็นลาภนะคะมีลาภอาจจะลาภเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีนะคะเป็นไพ่ดีมีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูไพ่ยิปซีเป็นเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะใบแรกค่ะ The Chariot นะคะเลขเจ็ด ใบต่อมา The World นะคะเป็นเลขสองกับเลขหนึ่งค่ะและสุดท้าย Death นะคะเลขหนึ่งกับเลขสามค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะมีเลขเจ็ดเลขสองเลขหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่งเลขสามค่ะ ต่อไปเป็นไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิล ไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะ แรกนะคะจากกระที่สามจากกระที่สามดูพลังงานที่อยู่ช่วงท้องนี้นะคะเขาบอกว่าท่านมีความเชื่อมั่นมีพลังงานดีๆจากพลังภายในของท่านเองนะคะจงสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองแล้วก็จงใช้ความเชื่อมั่นนี้ให้เกิดประโยชน์ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ท่านทำกับความเชื่อมั่นที่ท่านมีค่ะ ใบต่อไปเป็น broken heart นะคะอกหักนะคะพลังงานของการอกหักเสียใจรูปหัวใจที่แตกแยกนะคะไพ่จะแนะนำว่านะคะอดีตเราอาจจะเคยอกหักเสียใจมีคนที่ทำให้เราผิดหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็ตามนะคะที่เขาทำให้เราเสียใจไม่สมหวัง นั้นมันเป็นอดีตนะคะเราไม่สามารถจะแก้ไขได้และเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้โดยเฉพาะถ้าเป็นความรักนะคะเมื่อมันแตกมันแยกจากกันแล้วมันไม่สามารถจะเยียวยาให้คืนเหมือนเดิมและไม่สามารถให้เขากลับมารักเราได้ไพ่จะแนะนำว่าให้เรารักตัวเราเองนะคะให้เห็นคุณค่าตัวเองถ้าเราไม่รักตัวเราแล้วใครจะมารักเรานะคะไพ่จะแนะนำแบบนี้ ถ้าท่านหันมารักตัวเองให้ความเชื่อมั่นศรัทธากับตัวเองชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงทันทีค่ะ ต่อไป Victory นะคะพลังงานแห่งชัยชนะค่ะท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆนะคะขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นขอให้ท่านก้าวเดินนะคะก้าวเดินอย่าหยุดอยู่กับอดีตอย่าหยุดอยู่กับสิ่งที่ทำให้เราเสียใจทำให้เราล้มเหลวนะคะก้าวจากสิ่งต่างๆแล้วก็มุ่งมั่นทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะไพ่จะบอกว่าท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นไพ่แนะนำจากไพ่สามก๊ก ไพ่สามก๊กแนะนำท่านดังต่อไปนี้ค่ะพลังงานใบแรกนะคะมายา มายานี้นะคะคือสิ่งหลอกลวงสิ่งไม่เป็นจริงนะคะให้เรามาระวังทุกคนที่เข้ามาเขานะคะอาจจะเป็นแค่ว่ามาพูดให้เราตายใจอย่างเขากู้เงินยืมเงินเข้ามาหาเราเขาพูดดีดีนะคะว่าเอาไม่เกินเดือนไม่เกินสองเดือนจะใช้คืนแต่นั่นเป็นแค่มายานะคะมันไม่ใช่ความจริงหรือความรักนะคะเขาเข้ามามาผูกสมัครรักใคร่กับเรานะคะบอกว่าโสดอย่างนั้นโสดอย่างนี้นะคะ รักเราแบบนั้นแบบนี้แต่นั่นก็คือเป็นแค่ภาพมายา การงานเหมือนกันนะคะให้ระวังลูกน้องให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะว่าการที่นะคะการที่เขามาทำดีกับเราเขาหวังอะไรไหมนะคะก็คือไม่ได้บอกว่าให้หวาดระแวงมากเกินไปแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าให้มองสิ่งต่างๆว่านั่นอาจจะเป็นแค่ภาพมายาก็ได้ให้พินิจพิจารณาดีๆนะคะ ใบต่อไปเป็นความวุ่นวายนะคะความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องชีวิตครอบครัวเกิดขึ้นได้หมดนะคะถ้าหากว่าเราไม่มีความพร้อมนะคะเราไม่เตรียมพร้อม ถ้าเกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะเราจะต้องรู้สาเหตุว่าวุ่นวายเพราะอะไรทำไมมันถึงเกิดความวุ่นวายนะคะและอีกอย่างไพ่จะแนะนำนะคะว่าความวุ่นวายส่วนหนึ่งมาจากคนใกล้ตัวมาจากคนใกล้ชิดนะคะก็ให้ดูแลกันดีๆให้ความรักความอบอุ่นให้คำแนะนำนะคะเพื่อที่จะขจัดความวุ่นวายต่างๆในชีวิตออกไปจากตัวเราให้ได้ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะก่อสร้างวังใหม่ค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นภาพของการสร้างวังใหม่นะคะก็คือถ้าจากเรื่องสามก๊กนะคะมาจากพระเจ้าโจยอยนะคะพระเจ้าโจยอยนี้เป็นกษัตริย์ที่ เก่งกล้าในสมัยนั้นนะคะแล้วก็มีทหารนะคะมีแม่ทัพใหญ่ก็คือสุมาอี้ซึ่งไปสู้รบกับขงเบ้งตลอดแต่ก็ไม่เคยรบชนะกันเลยก็ต้านกันไปต้านกันมาอยู่แบบนั้นนะคะจนในที่สุดนะคะขงเบ้งป่วยนะคะขงเบ้งป่วยแล้วก็ตายเสียชีวิตลง พระเจ้าโจยอยจากกษัตริย์ที่ดีมีเมตตานะคะกลับเสเพลนะคะใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตแบบไม่คิดนะคะเกณฑ์คนมาสร้างวังใหม่นะคะทำให้ประชาชนเดือดร้อนใครที่จะมาเตือนไม่ว่าจะเป็นสุมาอี้หรือใครก็ตามเตือนจนไม่กล้าที่จะตักเตือนนะคะเกิดเป็นความวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองนะคะไพ่ใบนี้จะแนะนำว่านะคะถ้าท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะอย่าได้หลงระเริงนะคะอย่างเช่นมีการเฉลิมฉลองมากเกินไปมีการใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยมากเกินไปเห็นเงินก้อนที่เราได้มาจากงานได้มาจากสิ่งที่เราทำเหมือนกับว่าเราประสบผลสำเร็จมากๆแต่ว่าถ้าเราใช้แบบไม่คิดมันก็หมดไปได้นะคะ ไพ่จะเตือนว่าให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตอย่าประมาทอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่ได้เมื่อขึ้นสูงก็อย่าดีใจจนเกินไปเมื่อตกต่ำก็อย่าได้เสียใจจนเกินไปแต่ไพ่ก่อสร้างวังใหม่นี้บอกว่าท่านกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือบางท่านได้รับข่าวดีทางด้านการงานประสบความสำเร็จในด้านต่างๆมาแล้วแต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะอย่าใช้ชีวิตแบบประมาทอย่าใช้ชีวิตที่อยู่บนเส้นทางที่เสี่ยงๆนะคะให้เดินบนทางสายกลางค่ะไพ่จะแนะนำประมาณนี้นะคะจากไพ่สามก๊กค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ